พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวกับผมในเช้าวันนี้นะครับเรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับในพระธรรมสุภาษิตครับ สุภาษิตบทที่11ข้อที่23ถึงข้อที่26ครับ พี่น้องที่มีพระคัมภีร์นะครับเราเปิดไปด้วยกันนะครับ สุภาษิตบทที่11ครับข้อที่23ถึงข้อที่26ครับ ความปรารถนาของคนชอบธรรมย่อม ล้วนแต่ดีเท่านั้นความหวังของคนอธรรมคือความพิโรธ บางคนยิ่งแจกจ่ายยิ่งมั่งคั่ง บางคนยิ่งหวงสิ่งที่ควรจ่ายแจกก็ยิ่งขัดสน คนใจกว้างย่อมเจริญรุ่งเรือง คนที่ให้น้ำคนอื่นย่อมได้น้ำตอบแทน ประชาชนแช่งผู้กักตุนข้าว แต่พระพรอยู่บนศีรษะของผู้ขายข้าว พี่น้องครับพระคัมภีร์นะครับหลายต่อหลายตอน จำนวนมากนะครับในพระคัมภีร์ตลอดทั้งเล่มนะ พูดถึงเรื่องความมั่งคั่งพี่น้องนะครับแล้วก็ความขัดสน นะแล้วก็พูดถึงความชอบธรรมนะครับแล้วก็คนอธรรมพี่น้องครับ พี่น้องครับพระคัมภีร์ในสุภาษิตบทที่11ในเช้าวันนี้นะครับความจริงถ้าพี่น้องมีเวลาไปอ่านทั้งบทนะครับ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ความมั่งคั่งพี่น้องพูดถึงว่า คนอธรรมนะครับหรือพระคัมภีร์สุภาษิตมักจะเรียกว่าคนที่ไม่มีปัญญาหรือคนโง่นั่นเองพี่น้องครับ คนเหล่านี้นะครับจะแสวงหาความร่ำรวยครับ แล้วก็รักความร่ำรวย โดยที่ไม่นึกถึงวิธีการนะพี่น้อง คนเหล่านี้นะครับแสวงหาความมั่งคั่งและความร่ำรวยด้วยวิธีการที่ผิดนะด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะครับซึ่งพระเจ้าบอกว่าเป็นคนโง่ครับพี่น้องครับ และคนเหล่านี้นะครับเขารักทรัพย์สมบัติของเขามากครับและเขาไม่ได้เอาความมั่งคั่งที่เขามีนะครับมาช่วยเหลือ คนที่ขัดสนในเวลาที่ต้องนำออกมาช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นพี่น้องครับ อันนี้เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์สอนมาตลอดนะครับว่าความจริงแล้วนะครับความมั่งคั่งเหล่านั้นมาจากพระเจ้าครับพี่น้อง ถ้าเราเข้าใจความหมายตรงนี้นะครับเราจะรู้ว่าเรานั้นเป็นเพียงผู้อารักขาครับพี่น้องเป็นเพียงผู้ที่ดูแลความมั่งคั่งที่พระเจ้าอวยพระพรเข้ามาในชีวิตของเราครับ และเราไม่ได้แสวงหาความมั่งคั่งโดยการที่เรียกว่ามาจากการคดโกงนะครับพี่น้องสุภาษิตบทที่11อย่างที่ผมบอกนะครับข้อที่1ข้อที่2บอกชัดเจนนะครับว่าพระยาเวห์ทรงเกลียด นะตาช่างขี้โกง ก็คือโกงตาช่างพี่น้องนะ คดโกงเพื่อให้ได้ความมั่งคั่งนะครับ แต่ทรงยินดีครับในตุ้มน้ำหนักที่มีความยุติธรรม นะ เมื่อความโอหังมาถึงความอัปยศก็มาด้วยแต่ปัญญาอยู่กับคนถ่อมใจ นะคนเที่ยงธรรมซื่อสัตย์ นะคนคดโกงก็จะถูกทำลายพี่น้องนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่พระเจ้าสอนนะครับเรื่องความมั่งคั่งอันที่หนึ่งนะครับที่สอนเราก็คือว่าความมั่งคั่งนะครับ ต้องมาจากสิ่งที่ถูกต้องครับพี่น้อง ในวิธีการที่พระเจ้าอวยพระพรนะครับพี่น้อง และประการที่2นะครับ ที่พูดถึงในเช้าวันนี้ครับข้อที่25ข้อที่23ถึง26นะครับพูดถึงเรื่องคนที่มั่งคั่งนะครับคนที่มีนะครับเขาแจกจ่ายช่วยเหลือครับ นะครับโดยเฉพาะยิ่งในภาวะวิกฤตในภาวะที่มีความยากลำบากพี่น้องนะในข้อที่26นะครับบอกว่าประชาชนแช่งผู้กักตุนข้าว นะแต่พระพรอยู่บนศีรษะของผู้ขายข้าวพี่น้องในภาวะที่ยากลำบากนะครับจะมีการกักตุน นะกักตุนสินค้าที่มีความจำเป็นนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะโก่งราคาและขึ้นราคาเพื่อที่จะทำกำไรอย่างงามครับ อันนี้พระเจ้าไม่พอพระทัยนะพี่น้องครับ นะพระเจ้าบอกว่าพระพรครับอยู่บน คนที่ค้าขายอย่างสัตย์ซื่อและตรงไปตรงมาครับพี่น้องนะแล้วก็ไม่ได้โก่งราคาไม่ได้กักตุนสินค้าครับเพื่อหวังกำไรในระยะสั้น นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยนะครับพี่น้องครับอาเมนนะพี่น้องนะพี่น้องครับนอกจากพระเจ้าจะสอนเราเรื่องเกี่ยวกับการให้นะครับความจริงแล้วนะในพันธสัญญาใหม่นะครับอาจารย์เปาโลก็ได้พูดถึงเรื่องการให้นะพี่น้อง ใน2โครินธ์บทที่9นะครับอาจารย์เปาโลได้พูดถึงการที่ท่าน รับเงินถวายนะครับ จากพี่น้องผู้เชื่อในเมืองโครินธ์เมืองโครินธ์เป็นเมืองที่มีเศรษฐกิจดีครับพี่น้องเป็นเมืองใหญ่ แล้วก็เชื่อว่าพี่น้องที่นั่นน่าจะมีเศรษฐกิจที่ดีครับและเป็นชาวต่างชาติด้วยเป็นคนต่างชาตินะครับ อาจารย์เปาโลได้เรี่ยรายถวายเงินถวายนะครับจากพี่น้องที่นั่น จากธรรมิกชนที่นั่นนะครับผู้เชื่อที่นั่นเพื่อที่จะนำเงินเหล่านี้นะครับไปช่วยเหลือผู้เชื่อที่เป็นคนยิวนะครับในเยรูซาเล็มที่ขัดสนแล้วก็พบกับความยากลำบากในช่วงเขาที่เยรูซาเล็มพี่น้องอาจารย์เปาโลได้หนุนใจพี่น้องที่โครินธ์นะครับ ที่มีกำลังมากกว่าแน่นอนนะครับเพราะเป็นเมืองใหญ่เศรษฐกิจดี เพื่อที่จะไปถวายช่วยเหลือพี่น้องที่เยรูซาเล็มนะครับ ที่เป็นชาวยิวอาจารย์เปาโลบอกอย่างนี้นะข้อที่6บอกว่าผู้ที่หว่านเล็กน้อยจะเก็บเกี่ยวเพียงเล็กน้อย ผู้ที่หว่านมากก็เก็บเกี่ยวมาก และข้อที่7นะครับสวยงามมากนะครับทุกคนจงให้ตามที่เขาคิดหมายไว้ในใจ นะไม่ใช่ให้ด้วยความเสียดาย ไม่ใช่ให้ด้วยความจำใจ นะไม่ใช่ให้เพราะว่าเราต้องการรักษาหน้านะครับหรือให้แล้วก็เสียดายนะครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักพี่น้องคนนั้นนะครับที่ให้ด้วยใจยินดี อาเมนนะพี่น้องนะ ข้อที่8นะครับบอกว่าพระเจ้าสามารถประทานพรทุกอย่างแก่ท่านทั้งหลายอย่างเหลือล้น นะเพื่อว่าเมื่อเรามีทุกอย่างเพียงพออยู่เสมอท่านจะยังมีเหลือล้นสำหรับการดีทุกอย่างด้วยอาเมนพี่น้องครับนี่คือหัวใจของ ความมั่งคั่งเลยครับหัวใจของพระพรของการมีทรัพย์สินเงินทองนะพี่น้องเราได้รับการอวยพรประโยคข้อที่8ชัดเจนเลยครับเราได้รับการอวยพรจากพระเจ้านะครับเพื่อที่เราจะไปอวยพรคนอื่นได้พี่น้องนะพระคัมภีร์บอกชัดเจนนะครับท่านที่มีเหลือล้นเพื่อว่าเมื่อท่านมีทุกอย่างเพียงพอแล้วอยู่เสมอ ท่านจะเหลือล้นสำหรับการดีทุกอย่างด้วยการดีทุกอย่างคืออะไรครับข้อที่9บอกเลยครับเขาแจกจ่าย ให้กับบรรดาคนยากจน และความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจอาเมนนะพี่น้องครับนี่คือหัวใจของผู้เชื่อนะครับ หัวใจของคริสตชนนะหัวใจของคนที่มีพระเจ้า นะเขาไม่ได้รักเงินทอง นะเขารักพระเจ้า และเมื่อเรารักพระเจ้านะครับเราจะปรารถนาที่จะทำสิ่งดีครับ ซึ่งการทำสิ่งดีในพระคัมภีร์บอกชัดเจนเลยครับ คือการช่วยเหลือคนที่ยากจนคนที่ขัดสนครับพี่น้องครับ พี่น้องแต่แน่นอนนะครับการช่วยเหลือคนที่ยากจนคนที่ขัดสนเราต้องมีสติปัญญาด้วยนะพี่น้องครับไม่งั้นเราก็จะถูกหลอกนะครับยิ่งปัจจุบันนี้นะครับมีคนหลอกนะให้ ช่วยเหลือเยอะแยะเลยนะครับพี่น้องครับเมื่อวานนี้ที่คริสตจักรก็มีคนโทรมานะครับแต่ว่าเราทราบนะครับว่าเป็นแก๊งที่ต้มตุ๋นหลอกลวงแล้วก็เที่ยวโทรไปแต่ละคริสตจักรครับเพื่อ ที่จะขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินพี่น้องสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับพี่น้องครับเพราะว่าคริสเตียนนะครับเราถูกสอนว่าจะเป็นผู้ให้ และถูกสอนว่าจะต้องแจกจ่ายกับคนที่ขัดสนนะครับพี่น้อง เราก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรามีหน่วยงานสังคมสงเคราะห์นะครับในคริสตจักรคนที่เขามีความรู้และความเชี่ยวชาญนะครับความชำนาญในการช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับพี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้าให้เรานั้นมีส่วนนะครับในการช่วยเหลือคนอื่นจาก ทรัพย์สินเงินทองนะครับความมั่งคั่งที่พระเจ้าให้กับเราครับพี่น้องครับอันนี้คือหัวใจของความมั่งคั่งนะครับที่พระเจ้าให้กับคริสตชนครับ คือเราได้รับการอวยพระพรมาเพื่อที่เรานั้นจะเป็นพระพร ให้กับผู้อื่นนะพี่น้องและอันนี้ครับเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยครับ และเป็นสิ่งที่พระเจ้านั้นจะอวยพรเข้ามาอีกครับพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลพูดเลยนะครับว่า คนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็เก็บเกี่ยวเล็กน้อยคนที่หว่านมากก็เก็บเกี่ยวมากพี่น้อง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราให้เพื่อที่เราจะหวังผลนะพี่น้องนะอันนั้นเป็นเพียงผลพลอยได้ครับเพราะว่าพระเจ้านะครับจะอวยพรกับ คนที่สัตย์ซื่อครับคนที่พระเจ้ารู้ว่าเขาสามารถ ดูแลความมั่งคั่งที่พระเจ้าให้กับเขาได้โดยที่เขาไม่หลงไปกับความมั่งคั่งโดยที่พระเจ้ารู้ว่าเขาไม่ได้รักความมั่งคั่งมากกว่ารักพระเจ้าอาเมนนะพี่น้องครับและรู้ว่าเมื่อให้ความมั่งคั่งกับเขาไปแล้วเขาสามารถนำความมั่งคั่งที่พระเจ้าให้กับเขานะครับไปเป็นพระพรให้กับคริสตจักรไปเป็นพระพรให้กับ โครงการให้ความช่วยเหลือคนยากจนในคริสตจักรพี่น้องนะครับเป็นพระพรที่เขานั้นจะให้โดยที่เขาไม่นึกเสียดาย และให้โดยที่เขารู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมาจากพระเจ้า ไม่ใช่ให้เพราะรู้สึกว่าตัวเองนั้นได้หน้านะครับได้ศักดิ์ศรีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเขาให้เพราะรู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นแบบนี้ และเราให้เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ให้เราก่อนพี่น้องอาเมนนะครับอันนี้เป็นหัวใจของเราที่เป็นผู้เชื่อนะพี่น้องนะ ขอบคุณพระเจ้านะครับอย่าให้เราเป็นคนตระหนี่นะพี่น้องนะแต่ให้เราเป็นคนให้ด้วยใจกว้างขวางและพระเจ้าทรงพอพระทัยผู้เชื่อแบบนั้นครับอาเมนนะครับเพื่อที่พระเจ้าจะสามารถเปิดประตูพระพรของพระเจ้าจากฟ้าสวรรค์นะครับอวยเทพระพรลงมาให้กับเรานะครับเพื่อที่เราจะสามารถเป็นท่อพระพรส่งต่อความมั่งคั่งที่พระเจ้าอวยพรลงมานั้น ให้กับคนที่จำเป็น นะช่วยเหลืองานพระเจ้านะครับช่วยเหลือ ผู้รับใช้พระเจ้าช่วยเหลือคนที่ยากจนขัดสนครับ เพื่อที่แผนการของพระเจ้าจะสำเร็จครับและเรามีส่วนในแผนการของพระเจ้าอาเมนนะพี่น้องนะ ให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้า สำหรับ หัวใจของพระองค์ที่เรารู้ว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่ให้ด้วยใจกว้างขวาง เป็นพระเจ้าที่ไม่ตระหนี่และเป็นพระเจ้าที่ ใจกว้างและให้ลูกของพระองค์อย่างพระองค์อย่างไม่นึกเสียดายเลยพระบิดาลูกขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระเจ้าที่เป็น ผู้ให้ที่เป็นแบบอย่างให้กับเรา เพื่อที่เราจะสามารถนำความมั่งคั่งที่พระเจ้ามอบให้กับเรานั้นให้เป็นพระพรในแผนการของพระเจ้าในแผ่นดินของพระเจ้าเพื่อที่แผนงานของพระเจ้าและแผ่นดินของพระเจ้านั้นจะไม่ขาดแคลนสิ่งดีใดๆเลยในการขับเคลื่อนงานของพระองค์พระบิดา ลูกขอบคุณพระองค์ลูกอธิษฐานกราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับพระเจ้าให้เราเป็นผู้อารักขานะครับความมั่งคั่ง ที่พระเจ้าให้กับเราครับพี่น้องไม่ใช่เพื่อตัวเราเองครับ เราไม่ได้เก็บเพื่อตัวเราเองไม่ได้ใช้เพื่อตัวเราเองนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับน้ำพระทัยพระเจ้าคือเพื่อที่เราจะสามารถเป็นพระพรให้กับผู้อื่นได้ นะเพื่อที่เราจะทำการดีทุกอย่างได้เมื่อเรามีทุกอย่างเพียงพออย่างที่อาจารย์เปาโลสอนผู้เชื่อที่โครินธ์นะครับและการให้นี่นะครับเป็นการให้ ชีวิตด้วยนะพี่น้องนะให้ความหวังนะครับ ให้ความปรารถนาดีครับ ให้ความรักนะครับเหนือสิ่งอื่นใดครับคือความรักของพระเจ้าที่หยิบยื่นผ่านชีวิตของเราครับให้กับผู้อื่นพี่น้องและแผ่นดินของพระเจ้านะครับจะไม่ขาดแคลนเลยครับ นะคริสตจักรของพระเจ้าจะไม่ขาดแคลนผู้รับใช้พระเจ้าจะไม่ขัดสนพี่น้อง นะเมื่อผู้รับใช้พระเจ้าไม่ขัดสนนะครับก็จะมี คนนะครับที่กล้าลุกขึ้นมาตามการทรงเรียกของพระเจ้า กล้าออกจากคอมฟอร์ตโซนนะครับมารับใช้พระเจ้ามากขึ้นครับพี่น้องอาเมนนะพี่น้องนะเพื่อที่งานของพระเจ้าจะเคลื่อนต่อไปอย่างมีพลังนะครับแล้วก็ตามการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตของแต่ละท่านครับพี่น้องขอบพระคุณพระเจ้าครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ